มาพูดถึงดราม่ากันหน่อยครับเป็นดราม่าต่อเนื่องเลยกับการฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ในไทยอีกหนึ่งประเด็นที่ถูกพูดถึงมากก็คือกรณีของนายกเล็กเมืองอ่างทองที่เดือดกลางวงประชุมครับประกาศเลยว่าไม่ขอร่วมสังฆกรรมในการรณรงค์ให้คนฉีดวัคซีนเพราะว่าก่อนหน้านี้มีเจ้าหน้าที่ด่านหน้าที่ถูกหลอกว่าจะได้ฉีดวัคซีนแต่สุดท้ายโดนลอยแพโดยทางโรงพยาบาลชี้แจงว่าผู้ใหญ่ขอวัคซีนไปครับ นายวิชัยลิมวัฒนชัยนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองเปิดเผยนะครับว่าก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขได้ให้สำรวจรายชื่อพนักงานและเจ้าหน้าที่กลุ่มเสี่ยงของเทศบาลเพื่อเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า รวม ห้าสิบเจ็ด คน ซึ่งโรงพยาบาลได้นัดหมายให้เข้าไปฉีดวัคซีนเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา แต่พอถึงเวลากลับถูกเลื่อนการฉีดไปอย่างไม่มีกำหนดนะครับ นายวิชัยบอกว่าหากถูกเลื่อนฉีดวัคซีนเพราะมีไม่เพียงพอเนี่ยก็พอเข้าใจได้นะแต่พอไปตรวจสอบความจริงกลับพบว่ามีกลุ่มอื่นที่ใกล้ชิดกับนักการเมืองเข้าไปฉีดวัคซีนในโควต้าส่วนนี้แทน เลยทำให้เจ้าหน้าที่กลุ่มเสี่ยงรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะว่าถูกแซงคิว เรื่องนี้นะครับก็ทำให้นายเตือนชัย นายเตือนใจ ทรงไตรนะครับเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองอ่างทอง ประกาศกลางห้องประชุมข้าราชการและประธานชุมชนทั้ง ยี่สิบสอง ชุมชนในเขตเทศบาลเลยครับประกาศว่าจะไม่ร่วมสังฆกรรมรณรงค์การฉีดวัคซีนให้กับสาธารณสุขอ่างทอง หลังตนเนี่ยได้รับแจ้งให้ส่งรายชื่อพนักงานด่านหน้าที่ต้องการจะฉีดวัคซีนให้กับโรงพยาบาลอ่างทองจำนวน สามสิบสาม รายตอนขอรายชื่อก็บอกว่าขอชื่อด่วนแต่ที่สุดแล้วกลับถูกยกเลิกในเวลาต่อมาทั้งทั้งที่ได้นัดเจ้าหน้าที่ทั้ง สามสิบสาม รายและมีการเตรียมพร้อมสถานที่ไว้หมดแล้วครับ
เขาอ้างคำเดียวว่าถูกผู้ใหญ่เอาไปหมด
อืม แล้วมันทำให้เกิดข้อสงสัยไหมคะว่าผู้ใหญ่ในที่นี้คือใคร
ผม ผมไม่อยากทราบเลย
อืม
ผมไม่อยากทราบเลยว่าอ๋อระบบราชการมันเป็นแบบนี้เลยผมไม่อยากทราบ
ค่ะ
ผมถามที่ว่าบุคลากรผมเนี่ยให้ความร่วมมือทุกอย่างผมเมืองหน้าด่านผมออกฉีดพ่นโควิดไม่เฉพาะในเขตเทศบาลเมือง ทั่วทั้งจังหวัดอ่างทองให้ร้องขอมา ผมไม่ได้ร้องขอวัคซีนนะครับ เสนอวัคซีนมาให้ผม
อืม
หรือว่ามาหลอกใช้ผมให้ผมเอาเต็นท์เอาพัดลมไปให้
ค่ะ
ผมอยากจะรู้นะว่าผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองนี้
อืม
คุณทำแบบนี้ทำเพื่ออะไร
นายเตือนใจบอกว่ารู้สึกเหมือนโดนหลอกนะครับแล้วแบบนี้เนี่ยตนจะไปกล้ารณรงค์ให้ประชาชนในพื้นที่ไปฉีดวัคซีนได้ยังไงเพราะขนาดตนยังโดนลอยแพเลยจึงตัดสินใจประกาศหยุดรณรงค์การฉีดวัคซีนไปก่อนครับประเด็นนี้เนี่ยถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับว่าโอ้โหแบบนี้วัคซีนมีเส้นแล้วกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์กลุ่มเจ้าหน้าที่ด่านหน้าที่เขาทำงานใกล้ชิดกับผู้ป่วยใกล้ชิดกับกลุ่มเสี่ยงเนี่ยเขาควรได้รับวัคซีนก่อนหรือไม่
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าเกิดมีการแซงคิวแบบนี้จริงโอ้โหอย่างนี้ก็แย่สิครับ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อ่าวัคซีนต้องมาเป็นหลอดนะ
ค่ะ
อย่ามาเป็นเส้น
ไม่ได้มาเป็นเส้น
<laughs>